แล้ว ความผูกพันนะ หัวใจดวงใจจิตใจ มนุษย์ต้องการสิ่งนี้นะ จำไว้ มนุษย์ต้องการหัวใจความเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่ความรัก และ กำลังใจ นี่คือเรื่องชีวิตแต่ถ้าเรื่องกายที่จะต้องมีชีวิตอยู่อาหาร ขนมนมเนย ผลไม้รากไม้ทั้งหมดใช่เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่มห่ม ส่วนเครื่องประดับ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่เดือดร้อน ไม่มีก็ไม่ทุกข์อาตมาไม่ได้ใส่แหวนสักวงล้างหน้าสบาย สบาย ไม่ต้องแต่งหน้าอยากจะล้างมันก็ล้างถ้าคนแต่งหน้านี่ล้างไม่ได้ต้องได้ซับซับซับ พูดเหมือนรู้ว่า เห็นไหมเออจะกินนี่โอ้เดี๋ยวไม่ได้ลิปสติกเลอะหมดต้องมีวิธีกินนะอาตมาไม่รู้อาตมากินไปเช็ดปากไปสบาย สบาย ชีวิตจริง ไอ้ที่ไม่มี อาตมาไม่ต้องการ อาตมาบอกเออ เราอิ่มตัวแล้วเราอยู่ตัวเราพอในสิ่ง ที่ชีวิตเราต้องการ มันไม่ขาดไม่เกิน น่าอยู่นะ ใครไม่รู้ใครไม่รู้ข้อนี้ก็แล้วไป ไม่ขาดไม่เกินชีวิตน่าอยู่ เขาเรียกบำรุงแต่ไม่บำเรอ แสวงหาไม่ให้เกิดทุกข์ และสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนเรื่องการใช้ทรัพย์ แบ่งไว้สี่ส่วน ทรัพย์หนึ่งก็ ให้ทิศเบื้องหน้าแล้วกัน ให้พ่อแม่เรา ที่ท่านดูแลเรามา นี่หนึ่งส่วนละ หรือผู้มีอุปการะคุณเราก็อย่าทิ้งเขา เพราะอายุเขามากแล้ว เรายังทำงานทำการหาเงินหาทองได้ ก็ดูแลท่านวันหนึ่งพอท่านจากไป มัวแต่หาเงินบอกให้ฉันรวยก่อนแล้วเดี๋ยวฉันค่อย มาตอบแทนท่าน ท่านตายไปแล้วมีพันล้านแล้วยังไง ท่านจะมานั่งกินข้าวกับเราไหม ท่านจะมานั่งคุยกับเราไหม แล้วเวลานั้นซื้อกลับมาได้ไหมแสนล้านแล้วยังไง เวลานั้นหมดไปแล้วที่จะทดแทนคุณที่จะตอบแทนคุณ ไม่ได้นะอาตมาเห็นเวลาเป็นสิ่งมีค่า มากกว่า ทุกอย่างด้วย